น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง ที่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาที่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลาสายชม น้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุกอง เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคนเพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ เอาละครับอยู่กับพลากุ้งนะครับ
โตโต้ครับ
สองคนนะฮะ นี่คือรายการ kodindytv คุณส่งมาเราเปิดให้แน่นอนครับ
คุณส่งมาเราเปิดให้
ก็โอ้โหตอนนี้ฮะ ดูกันมาเรียกได้ว่าหลายเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้บ้านเราครับกำลังประสบปัญหาทุกคนก็รู้กันดีครับ
อืม
หนักหนามากๆเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องช่วยเหลือกันนะฮะรัฐบาลตอนนี้ก็พยายามช่วยเหลือกันอยู่
อืม
เป็นสิ่งต้องแก้ไขอย่างแรกเลยครับ ทุกคนรู้กันดีครับไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคือปัญหาเด็กติดเกมคอมพิวเตอร์ครับผมตอนนี้โอ้โหระบาดหนักมากๆเลยนะฮะ
ใช่ ซึ่งรุนแรงมากนะครับก็รัฐบาลจะต้องทำการกวาดล้างอย่างรุนแรงเลยนะฮะในส่วนของร้านเกมที่เปิดเกินเวลาแล้วก็ปล่อยให้เด็กเข้าไปมั่วสุมกันไอ้บ้า ตอนนี้น้ำท่วม
อ๋อน้ำท่วมเรื่องน้ำท่วม
เออไอ้นี่เล่นให้โดนด่าเนาะ
นะครับผมนะฮะโอ้โห ยิ่งใหญ่เลยตอนนี้ครับท่วมกันโอ้โหเรียกได้ว่าวันเราบันทึกเทปตอนนี้อยู่นะครับเออก็กำลังมาแถวแถวชายชายแดนของกรุงเทพแล้ว
ใช่ ครับ
วันที่ออกอากาศก็ อาจจะนะคิดว่าอาจจะขอให้อยู่ในภาวะปกติ
อืม อืมขอให้อย่าเข้ามาเต็มกรุงเทพ
นะฮะ คือท่วมเป็นปกตินะครับผม
อ่ะฮะเฮ้ยโอ้โห
คิดว่าไม่เข้าแล้วกัน
เออ
นะฮะขอโดนบันดาลแล้วกันแต่คิดว่าเข้านะครับเอ่อ
อืม
นะฮะก็ขนาดขนาดนั้นก็เลยมีผลกระทบเยอะแยะมากมายนะครับรวมถึงคอนเสิร์ต
ครับ
kodindy นะครับคุณเออไม่ใช่คุณส่งมาเราเปิดให้คอนเสิร์ต
อืม
kodindy นะครับเปียกไม่กลัวกลัวไม่เปียกเพราะเราแข็งแรงที่จะจัดที่สนามม้านางเลิ้งวันที่สิบห้าตุลาคม
ครับ
ก็เลื่อนเพราะว่า
คือคราวนี้ไม่เปียกของแท้จริงๆตามคอนเซปต์เลย
อ๋อเพราะว่าเออฝนไม่ตกเหรอฮะ
ล่มครับผมใช่คอนเสิร์ตล่มครับผม
อะไรล่มฮะ อ๋อคอนเสิร์ตล่มครับเพราะว่าน้ำท่วมเยอะจริงๆแล้วก็พี่น้องชาว kodindy เนี่ยเดินทางจากต่างจังหวัดรวมถึงวงดนตรีต่างๆก็มาไม่ได้เราก็เลยตัดสินใจว่าเออเลื่อนไปดีกว่านะครับ
อืม เลื่อนไปไปเมื่อไหร่ดีฮะ
อ่าอยากรู้ใช่ไหมว่าวันเล่นวันไหนนะครับวันใหม่ของเรานะครับก็
ครับ อืม
ยังไม่มีกำหนดนะครับ
ครับผม
เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมตาม feel นะครับผมน้ำลด
ไม่ได้อาจอาจจะเลื่อนทีเดียวไปรวมกับปีหน้าเป็นเป็น
อ่ะก็ไม่แน่
สองครั้งลงในครั้งเดียว
เขามีแต่น้ำลดต่อผุดอันนี้น้ำลดค่อยที่ค่อยจัดนะครับ
ครับ
ครับผม
นะฮะก็ต้องเข้าใจสถานการณ์กันด้วยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้มันหนักจริงๆครับมันเกินของคำว่าวิกฤตแล้วนะฮะมันทั้งประเทศเลยทีเดียวนะฮะก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ต้องส่งคำถามกันแล้วฮะว่าบ้านบ้านบ้านกุ้งบ้านพระกุ้งน้ำท่วมไหม
ครับ ครับ
บ้านโตโต้น้ำท่วมไหมนะฮะถึงบ้านผมไม่ท่วมแต่
ครับ
นัยยะจริงๆคือบ้านผมก็ท่วมเพราะบ้านผมก็คือประเทศไทยบ้านคุณก็คือประเทศไทย
โอ้โห
ผมนะ เอามาจากผู้พันเบิร์ดผู้พันเบิร์ดให้สัมภาษณ์มา
โอ้ให้เครดิตเขาด้วย นะครับผมนั่นแหละครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับทางหนึ่งนะฮะวันนี้อยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดในรายการ
ครับ
kodindytv นะครับเราก็จะมา บอกถึงวิธีรับมือน้ำท่วมนะครับในสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้ทุกคนเครียดครับเข้าใจครับ
ครับ อืมอืม
เราก็จะมาผ่อนคลายนะครับอย่าถือว่าเราล้อเลียนแล้วกัน
ครับ
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมีวิธีรับมือน้ำท่วมมาบอกกันนะฮะแต่ว่าสิบห้ากับสิบหกตุลาที่ผ่านมาครับ Codyของเรานะฮะได้ไปร่วมช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ที่ไหนฮะ
เราไปทำการเอ่อเล่นมินิคอนเสิร์ตที่วันที่สิบห้าตุลาเนี่ยเราเล่นมินิคอนเสิร์ตที่จตุจักร
อ๋อ
หาเงินสองวันเสาร์อาทิตย์
ครับ
แล้วก็บริจาคครับผมก็ไปช่วยถือกล่องถ่ายรูปเป็นพิธีกรให้อะไรเงี้ย
อืม
ก็รับเงินบริจาคของผู้ที่เดินจตุจักรมาได้มาทั้งหมด หกหมื่น บาทด้วยกัน
โอ้โหตัวเล็กกลมมากเลยเดียว
สุดยอดมากๆครับจริงๆมีเศษครับแต่ว่าเราปัดลงนะครับ
นะ ครับ อ๋อจริงๆเจ็ดหมื่นปลายๆแต่เราปัดเหลือหกหมื่นนะ
บ้าเหรอจริงห้าหมื่นกว่าแต่ว่าเราปัดขึ้น
โหนรกกินหัวเลยนะ
นะครับผมแล้วเดี๋ยวส่วนเรื่องการเอาเงินส่วนนี้ไปทำบุญเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปแปลเป็นถุงยางชีพแล้วมาเรียกได้ว่าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมแน่นอนนะครับ
ครับ แน่นะฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะ
ครับ
มีวิธีรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมครับแต่ช่วงนี้ไปฟังเพลงกันก่อนดีกว่า
นะมีสามเพลงเจ๋งๆมาฝากกันเหมือนเช่นเคยเลยทีเดียวนะครับเพลงแรกเป็นของวง Deep โอ ซี ครับเจ้าของเพลงเกาะสมุยนะฮะอุ้ยดังทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวครับนะฮะแต่ว่าตอนนี้เขามีเพลงใหม่มานะฮะชื่อว่าเพลง
เพลงใหม่
Thailand for You ครับ
อ่ารวมถึงนะเพลงที่สองครับ Lomo Sonic นั่นเองใครจะหยุดความเหงานะจ๊ะ
อ่าและเพลงสุดท้ายนะฮะจากวงสกาลิงนะครับทามโมนแบนด์นั่นเองนะฮะกับเพลงที่มีชื่อว่า You ครับ
ครับอ่ะคุณส่งมาเราเปิดให้ไปดูกันเลย
เมืองไทยวันนี้อยากเห็นความน้องพี่กลับมาโดยไวยามที่ใครเข้ามายิ้มเรารอไว้ให้เขาอุ่นใจ Land of Smile
Welcome to Thailand.
Thailand for you.
For you, for you, yes, you know it's true, it's true.
Hit Thailand is true. Baby, waiting for you. Hello สวัสดีครับ Welcome to Thailand Hello สวัสดีครับ Welcome to Bangkok เป็นเมืองที่คนไทยนะบางคนเขาอยากออก อยากไปที่เมืองนอกใช้สัญชาติยุโรปอเมริกัน Waiting for you. I Thank you นะที่เมืองไทยเขาเรียกกันว่าขอบคุณฝรั่งหรือว่าญี่ปุ่นชวนเข้ามาเป็นไทยสไตล์เมืองแห่งการท่องเที่ยวที่ทำให้ make it your style เรื่องที่เคยวุ่นวายควบคุมได้อย่าใส่ใจกันเลยนะคุณ Yeah ที่คุณนั้นเคยฟังเรื่อง Hot News in Thailand ที่มีคนเป็นแสนแย่งประชาธิปไตย democracy ทำเราวุ่นวายกันโยกย้ายฝรั่งอย่าตกใจมันทำเมืองไทยเสียหายไม่ใช่คุณ Oh Bangkok for you, oh Phuket for you, oh Full Moon Party for you, Thailand waiting for you. เมืองไทยวันนี้อยากเห็นความน้องพี่กลับมาโดยไวยามที่ใครเข้ามายิ้มเรารอไว้ให้เขาอุ่นใจ Land of Smile. Everybody, this is full name capital city of Thailand. Come on, let's go. กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสัตคติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ This is the name of Bangkok.
Richie! Watch me now as we put it down.
Come on, Richard.
We're waiting for the return of you. Just come back now, you see it's true. Me yard pan here for many years now. Come day or night, me afraid to go out. Now mistake the protest for civil unrest. When you come to Thailand, you never forget. Plenty of miles with the beautiful beaches, amazing sunsets that'll leave you speechless. Thousands of fools, thousands of smiles, thousands of reasons to stay for a while. It's only my personal opinion. Come and visit the kingdom.
Oh Chiang Mai for you, oh Krabi for you, Pattaya for you, Pai City for you, Khao San Road for you, Samui Silom for you, Thailand waiting for you.
We're waiting for you to come back to Thailand now. Jump on the plane, jump on the train. When you come back, it's all the same.
Listen again. กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สัตคติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ See you soon.
ในความเงียบเหงา ฉันเงียบงัน มีแต่เสียงในจิตใจ ร่ำร้องออกไป สักเท่าไร ไม่มีเสียงตอบกลับมา ความผูกพันคืออะไร ไม่เคยมีรักไม่เข้าใจความห่วงใยแค่อยากสัมผัส หากันจากไหน ใครจะหยุดความเหงาที่มันโหดร้ายใครจะหยุดความหมายของความเหน็บหนาวใครจะหยุดวันนี้ที่มันว่างเปล่า ฉันยังเฝ้ารอ อารมณ์อ่อนไหว ใต้แสงไฟ คงมันไว้ในคืนนี้รอคนที่มี ใจให้กัน ปลดปล่อยฉันจากคืนนี้ความผูกพันคืออะไร ไม่เคยมีรักไม่เข้าใจความห่วงใยแค่อยากสัมผัส หากันจากไหน ใครจะหยุดความเหงาที่มันโหดร้ายใครจะหยุดความหมายของความเหน็บหนาวใครจะหยุดวันนี้ที่มันว่างเปล่า ฉันยังเฝ้ารอ ใครจะหยุดความเหงาที่มันโหดร้ายใครจะหยุดความหมายของความเหน็บหนาวใครจะหยุดวันนี้ที่มันว่างเปล่า หรือว่าไม่มี ใครจะหยุดความเหงาที่มันโหดร้ายใครจะหยุดความหมายของความเหน็บหนาวใครจะหยุดวันนี้ที่มันว่างเปล่า ฉันยังเฝ้ารอ ใครจะหยุดความเหงาที่มันโหดร้ายใครจะหยุดความหมายของความเหน็บหนาวใครจะหยุดวันนี้ที่มันว่างเปล่า หรือว่าไม่มี หรือว่าไม่มี แต่ฉันยังเฝ้ารอ
My heart's vacant. Do you want to come and say my heart's vacant? กี่ปีที่ไม่มีใครอยู่คนเดียวก็เหงาเรื่อยไปหัวใจไม่เคยมีใครมานานนานนานฉันต้องทำตัวเช่นไรเปลี่ยนแปลงมากมายเท่าไรก็ยังไม่เห็นมีใครเข้ามาสักที ฉันจะได้เจอกับรักหรือเปล่า จะมีสักคนบ้างไหมที่เข้ามา อยากฟังเสียงหัวใจของฉันไหม ยังเต้นเพื่อรอใครสักคน อยากให้ใครมาหยุดอยู่ตรงนี้ อยากให้คนคนนั้นเป็นคุณ กี่ปีแล้วที่เดินลำพังแต่ยังหวังรักใครจริงจังสักคนให้มารักกันไปนานนานนานฉันต้องทำตัวเช่นไรเปลี่ยนแปลงมากมายเท่าไรก็ยังไม่เห็นมีใครเข้ามาสักที ฉันจะได้เจอกับรักหรือเปล่า จะมีสักคนบ้างไหมที่เข้ามา อยากฟังเสียงหัวใจของฉันไหม ยังเต้นเพื่อรอใครสักคน อยากให้ใครมาหยุดอยู่ตรงนี้ อยากให้คนคนนั้นเป็นคุณ My heart is broken. Do you want to come inside? My heart is broken. Do you want to come inside? My heart is broken. Do you want to come inside? My heart is broken. Do you want to come inside? Oh, ฉันจะได้เจอกับรักหรือเปล่า Oh จะมีสักคนบ้างไหมที่เข้ามา อยากฟังเสียงหัวใจของฉันไหม ยังเต้นเพื่อรอใครสักคน อยากให้ใครมาหยุดอยู่ตรงนี้ อยากให้คนคนนั้นเป็นคุณ อยากฟังเสียงหัวใจของฉันไหม ยังเต้นเพื่อรอใครสักคน อยากให้ใครมาหยุดอยู่ตรงนี้ อยากให้คนคนนั้นเป็นคุณ อยากให้คนคนนั้นเป็นคุณ